ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมาบองบอลโดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะคุณจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 9 มีนาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ห้อง VIP บวกเมื่อคืนกันอีกแล้วนะครับที่อาจารย์ให้ไว้ก็คือเบติสนะครับชนะไป3-2 ได้กินครึ่งครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ห้อง VIP ที่ติดตามอาจารย์ด้วยนะครับช่วงนี้กินกันแบบยาวๆไปเลยครับยินดีกับทุกท่านด้วยครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์นะครับที่ห้อง VIP บวกก็ add ไลน์กันมาที่ Kendokoty 789 ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วอาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือใครจะติดตามที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ Kendokoty ได้เลยครับหรือใครจะติดตามที่แฟนเพจของอาจารย์ก็ทีเด็ดหลังโกครับกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอล และตารางการแข่งขันฟุตบอลให้ไว้ที่นี่ทุกๆวันนะครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยครับ สำหรับคิวทองมาบองบอลวันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้2คู่2ตัวเช่นเคยครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับเป็นการพบกันระหว่าง ยูเวนตุสจากอิตาลีพบกับปอร์โต้จากโปรตุเกสนะครับ ไปดูฟอร์มการแข่งขันของทั้งคู่ครับ5นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน ยูเวนตุสนะครับชนะ3เสมอ1แพ้1ทุกถ้วยทุกรายการครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของทีมเยือน ชนะ3เสมอ1แพ้1ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับมี3นัดก็เป็น ปอร์โต้แพ้ยูเว่ 0-2 ยูเว่ชนะปอร์โต้ 1-0 และนัดล่าสุดที่เจอกัน ในถ้วยนี้นะครับก็เป็นปอร์โต้ ชนะยูเวนตุสไป2-1ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับเจ้าบ้านยูเวนตุสผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นถึงแม้ว่านัดล่าสุดนะครับจะบุกไปแพ้ให้ปอร์โต้มา 2-1 ก็ตามแต่พวกเขาได้กดประตูอเวโกมากลับมาด้วยนะครับทำให้วันนี้น่าจะเล่นง่ายขึ้นเลยและฟอร์มโดยรวมช่วงนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับเพราะเกมในลีก7นัดหลังสุด เก็บชัยได้ถึง5นัดเลยทีเดียวนะครับส่วนทีมเยือนปอร์โต้ผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถึงแม้ว่านัดแรกจะชนะมาก่อนนะครับแต่องค์ประกอบโดยรวมๆนะครับพวกเขาดูเป็นรองยูเวนตุสเยอะเลยทีเดียวเกมในลีกของพวกเขาก็ไม่ถือว่าดีนักนะ5นัดหลังสุดเก็บชัยได้แค่เพียง2เกมเท่านั้นและวันนี้ต้องบุกมาเยือนยูเวนตุสด้วยนะครับ ดูแล้วเหนื่อยแน่ๆครับวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับให้ยูเวนตุสเป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง-5ลูกควบลูกครึ่ง-81ต่อกับ ได้น้ำ87ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะครูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อยูเวนตุสไปดีกว่าครับวันนี้ ยูเว่นัดที่แล้ว ได้พักตัวหลักๆเก็บไว้เยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้ลง full team แน่ๆได้กลับมาเตะในบ้านด้วยคิดว่าน่าจะถอนแค้นและผ่านเข้ารอบไปได้แน่ๆครับ จึงให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สำหรับคู่ที่2วันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างดอร์ทมุนด์จากเยอรมันพบกับเซบีย่าจากสเปนครับ ไปดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ชนะ4แพ้1ทุกถ้วยทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของทีมเยือนชนะ1แพ้4ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาย้อนไปดูมี3นัดครับเป็นดอร์ทมุนด์แพ้เซบีย่า 0-1 เซบีย่าเสมอดอร์ทมุนด์ 2-2 และนัดล่าสุดในถ้วยนี้ที่เจอกันเป็นเซบีย่าแพ้ดอร์ทมุนด์2-3 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นเกมในลีกพวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีอยู่และเกมในแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับที่บุกไปเก็บชัยเหนือเซบีย่ามาได้ก่อน2-3ถือว่ารักษาผลงานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ส่วนทีมเยือนเซบีย่าผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถือว่าฟอร์มดูแผ่วๆลงไปเยอะเลยทีเดียวเพราะ5เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาเก็บชัยได้แค่เพียง เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับและยังแพ้ไปถึง4เกมด้วยกันเลยวันนี้ต้องบุกมาเยือนด้วยสภาพทีม ที่แพ้มาก่อนแล้วด้วยนะครับ2-3จึงดูแล้วเหนื่อยอีกวันแน่ๆครับสำหรับทีมเยือนวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้ดอร์ทมุนด์เป็นต่อปป-10ครับป-97ต่อกับเสียน้ำ96ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อดอร์ทมุนด์ไปดีกว่าครับวันนี้ ฟอร์มของทั้ง2ทีมสวนทางกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับเจ้าบ้านเองนัดแรกก็ชนะมาก่อนแล้ว วัน 3-2 นะครับทำให้วันนี้เล่นง่ายขึ้นด้วยและอาศัยความเจนจัดและประสบการณ์นะครับบทกันไปบทกันมา วันนี้คิดว่าดอร์ทมุนด์น่าจะชนะไปอีกวันแน่นอนครับ สรุปผล2ตัววันนี้ครับที่อาจารย์ให้นะครับก็คือ ให้ต่อยูเว่และ ให้ต่อดอร์ทมุนด์ไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์นะครับ ก็ add ไลน์กันมาที่ Kendokoty 789ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วครับอาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่มของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add กันเข้ามาเยอะๆครับช่วงนี้รับจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมาบองบอลโดยผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ